ค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมา เขียนนะคะสรุปเขียนนะคะว่า ในห้องเรามีกี่คนชื่ออะไรกันบ้างนะคะ มี 49 คนนะคะ ทำความรู้จักกันนะคะ คนที่หนึ่งนะคะ ชื่อว่าคุณนะคะ คนที่สองนะคะ ชื่อว่าสไปซ์นะคะ คนที่สามนะคะ ชื่อว่ามินินะคะ คนที่สี่นะคะ ชื่อว่าแฟงนะคะ คนที่ห้านะคะ ชื่อว่าบอสนะคะ คนที่หกนะคะ ชื่อว่าพีเจนนะคะ พีเจนน้อง คนที่แปดนะคะ เอ้ย คนที่เจ็ดนะคะ เป็นนะคะไทยเนาะ คนที่แปดนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หมูบินนะคะ คนที่เก้านะคะ อาร์ตี้นะคะ คนที่10นะคะ เซนนะคะเซน
เฮ้ยได้เฉยอ่ะ เอ้ยอย่างดีเลย
เตอร์นะคะ คนที่11นะคะ แบงค์นะคะ คนที่12นะคะสตางค์นะคะ สตางค์ชายนะคะ ทุกคนย้ำนะ คนที่12นะคะ เอ้ย คนที่13นะคะ ทิกเกอร์นะคะ คนที่14นะคะ สแตมนะคะ คนที่15นะคะ สอเสือเนาะ คนที่16นะคะจำนะคะจัมเปอร์เนาะ คนที่17นะคะ ถ้าเขียนผิดก็ขออภัยเนาะ เฮิร์ตนะคะ คนที่18นะคะ กีตาร์ค่ะ คนที่19นะคะ ภูมินะคะ คนที่20นะคะ โมเน่นะคะ คนที่21นะคะ เชฟ คนที่22นะคะ ไอซ์นะคะ แปลว่าน้ำแข็งเนาะ คนที่23นะคะ ก๋วยจั๊บนะคะทุกคน ก๋วยเตี๋ยวเนาะ คนที่22นะคะทุกคน เอ้ย24 องศานะคะ แล้วก็คนที่25นะคะ เร็กซ์ซอโซนะทุกคน แล้วก็ภาษาอังกฤษก็นี่ E X นะคะ คนที่26นะคะ 26ก็ชื่อ ขอ ผ่านะคะ คนที่27นะคะ ชื่อ มังกือนะคะ คนที่28นะคะ ชื่อเดียรัชชานะคะ เดีย เอ้ยเขียนผิด เดียดอเอียเดียรอเรือโอเค คนที่29นะคะ ชื่อเข้ม
มาทำไม
คนนะคะ คนที่30ชื่อนก นออีกรนิกนะคะ นกนิก นะคะ คนที่31นะคะ ชื่อว่าเหมยลี่
แต่แกเคยเล่นเกมนี้นะ
เดี๋ยว เหมยลี่นะคะ คนที่32นะคะ ชื่อเงินนะคะ มัน นี่ นะคะ คนที่33เป็นคนที่เราเกลียดนะคะ คือ
ไหนลองบอกมาสิว่ามันเป็นยังไงบ้าง
ไอหานั่นนะคะ นะคะทุกคน
ควรจัง
คนที่33นะคะ คนที่34ชื่อว่าเกียรติเหมือนกันค่ะ หญิงนะคะทุกคน
เปียกก็ต้อง
นะคะทุกคน คนที่35นะคะ ชื่อว่าโพส นะคะโพ อ๋อเอ้ยไม่ใช่ดีกว่า
ยัง
โพสนะคะทุกคน
เดี๋ยวบอกให้
คนที่36ชื่อสตางนะคะทุกคน
เดี๋ยวบอกให้
สตาง ใช่สตางไหมไม่ใช่ดีสตาง หญิง สตางหญิงนะคะ ในห้องมี2คน สตางหญิง2นะคะ คนที่37คนที่ 37นะคะชื่อว่า
มันจะมาทำไมเนี่ย
สายไหม
กูรีเซ็ตกับกูก่อน
นะคะทุกคน คนที่38ก็คือ เราเองค่ะทุกคน นี่นะคะทุกคน
ตลาดเหรอ บาย
เราเอง
ป้ารีบกินนี่ละ
ดูแล
คนที่39คือเจ๊
แม่มานี่
กิน ยี่นะคะทุกคน หรืออีกชื่อหนึ่งว่า
ใส่กางเกงเลย
ยาย
ไม่ใส่
บัว หรือใบ บัวนะคะ
ไม่อยากไปแล้วร้อน
คนที่40ชื่อว่าดา
หลังจะหา
รุ นีนะคะ หรือน้ำมน
ไม่มันอัปเดตใหม่แล้ว
มอโอนอมนนะคะ
กูไม่ได้อัดเสียง
คนที่41นะคะ ชื่อว่าของ
ปลา
ขวัญ นะคะ
ไปดิ
คนที่42ชื่อว่าบายนะคะ หรืออีกชื่อหนึ่งว่า ไบ
ลากหนู
บายนะคะ
เดี๋ยวใส่รองเท้าก่อน
คนที่43ชื่อว่า ปันปันค่ะ ปันปัน คนที่44ชื่อว่าจะ
ตรงสนามข้างหน้าเราอ่ะ
ตัง
มันคือการต่อสู้
หญิง นะคะ สตางหญิง3เนาะ
ถ้าเราเข้าไปก็สู้กันได้
คนที่45ชื่อขนุน
ถ้าอยู่ข้างนอกสู้ไม่ได้ก็สู้ได้เลย
จริงๆเขาชื่อหนุนนะทุกคน ชื่อจริงนะคะ ชื่อ จริงจรอีงอจริงนะคะทุกคน แต่เพื่อนเขาชอบเรียกว่าขนุนเนาะ แล้วก็คนที่46ชื่อว่าโฟกัสนะคะทุกคนเป็นแฟนของคนเลขที่
เข้าใจยัง
เป็นแฟนของคนเลขที่16นะคะทุกคน แล้วก็คนที่47นะคะ ชื่อว่า ไอนะคะไอ
เดี๋ยวแป้งมานี่
ใน Free Fire นะคะเขาชื่อว่าไอ ยิง ลม แล้วก็ภาษาอังกฤษอะไรประมาณนี้นะทุกคน
ยังไม่พร้อมเลย
คนที่48นะคะ ชื่อว่า ฟอง เบียร์นะคะทุกคน คนที่40คนที่สุดท้ายของห้องนี้นะคะ
ตรงที่มันเขียนตรงสนาม
ก็คือ ไอ
นี่มันคืออะไร
เอ้ยผิดอันอีก ไอ ลิน หรือภาษาอังกฤษคือไอ ลอเอ้ย ไอลิน ภาษาอังกฤษคือไอ ลออี นอลิน ไอลิน ไอลิน ภาษาอังกฤษ ภาษาไทยนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ 49 คนในห้องของเราที่แนะนำไปนะคะ ทุกคนถ้าผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์มาตักเตือนได้นะคะ
มันบอกว่าเป็นสนามประลองกัน
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาบอกบ้านเลขที่นะทุกคนคนห้าม stop นะเดี๋ยวเราจะแกะแป๊บเดียวเลยนะ1
กินที่แป๊บนึง
2 3จบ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 สวสมาสมา
มันคือสนามประลองต่อสู้กัน
เฮ้ จบ3 0 2 4 0สมาสมา ไม่ให้ stop หรอกค่ะ
เข้าใจยัง
1 9 6 4 3 4 3 1 6 8นะ4 3 1 6 8นะคะ อ่ะล้อเล่น
ยังไม่พอ
บ้านจริงก็คือ
โอเค
169/23นะคะ0นะคะทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะ
มาลองต่อสู้กัน
ถามว่าใช้แอปอะไร นี่ค่ะจะเป็นแอปอันนี้นะคะ แอปทำรายงานเนาะ หรืออันนี้เราไปตั้งชื่อมันนะคะ แต่ถ้าแอปจริงก็จะเป็นแอปนี้ค่ะ
เขาจะนับนะ
นี่ App Store อะไรอ่ะแอปเขียนอะไร อุ้ยดีนะ แต่ไม่เอาฮับ โอเคทุกคน
3
นี่ค่ะ
2
พิมพ์ไปเลยนะคะ แอปอันนี้ค่ะ
ไม่ไป
นี่นะคะจะเป็นแอปนี้เนาะ
เคยนั่งแล้วหนูไม่ไปแล้ว
J อะไรก็ไม่รู้คำอธิบายประกอบนะคะ นี่ค่ะบอกเลยว่าใช้สนุกใช้เพลินมาก แล้วก็เป็นแอปที่ เหมือน Good Note Good Note คืออะไรเดี๋ยว เอ้ยทำไมอุปกรณ์นี้ใช้ไม่ได้เนาะ นี่ Good Note อะอยากใช้อ่ะ ไม่เป็นไรทุกคน แล้วก็มีแอปจดอันนี้นะทุกคน ใช้ได้เหมือนกัน นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะทุกคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ไอ้แป้งตายก่อนเลย
บาย